psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ ยังอยู่กับการพาคุณผู้ชมไปเปิดบ้านทำความรู้จักช่อง Shop Channel นะคะ Home Shopping แหล่งใหม่ค่ะสำหรับนักช็อปชาวไทย ที่คุณจะสะดวกสบายมากขึ้นในการที่จะเลือกสรรสินค้าประเภทต่างๆ ผ่านหน้าจอช่องนี้นะคะ เนื่องจากสินค้ามีหลากหลายประเภทนะคะ ให้นักช็อปเนี่ยได้ช็อปกัน ความหนักใจก็อาจจะตกไปอยู่ที่ผู้ผลิตรายการค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เขาบอกว่าจำเป็นมากๆที่จะต้องทำรายการสดทั้งหมด โอ้โห แนวคิดนี้นะคะ จะมีจุดเด่นอย่างไรนะคะ ทำไมเขาจะต้องทำรายการสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขนาดนั้น เราไปรับฟังจากผู้บริหารท่านนี้กันดีกว่าค่ะ
จริงๆแล้วตั้งแต่เริ่มต้นนะครับที่ทางญี่ปุ่นมาคุยเนี่ย พอบอกจะทำทีวีช้อปปิ้งผมอยู่ในอุตสาหกรรมของการทำโทรทัศน์มาสามสิบกว่าปี เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกมี concept มีวิธีการผลิตรายการทางโทรทัศน์เนี่ยค่อนข้างหนาแน่นอยู่
ค่ะ
แต่พอคุยว่าจะทำทีวีช้อปปิ้งเรารู้สึกคลางแคลง ว่าเอ๊ะทำไมจะทำทีวีช้อปปิ้ง
ค่ะ
นะครับปรากฏว่า หลังจากนั้นเนี่ยเราได้ถกเถียงกันผมเรียกว่าถกเถียงนะครับถกเถียงบางครั้งออกกึ่งทะเลาะด้วยซ้ำเพื่อจะ เกลี่ยความคิดเราเปลี่ยนความคิดเราจากที่เราเคยอยู่ในอุตสาหกรรมโทรทัศน์ที่ผลิตรายการทั่วไป
ค่ะ
ก็มาดูถึงโครงสร้างนะครับคุยกันในเรื่องรายละเอียดว่าวิธีการทำคุณทำสตูแบบไหนคุณทำอะไรยังไงทำไมคุณไม่ทำรายการเทปทำไมคุณต้องสด นะครับคุณสดตีหนึ่งตีสองมีคนดูเหรอมันมีคำถามร้อยแปดมากนะครับในช่วงแรกของของของการได้ร่วมงานกัน
ค่ะ
จนกระทั่งทางญี่ปุ่นบอกว่าคง ตอบคำถามผมไม่ไหวครับ
ค่ะ
ก็บอกว่างั้นคุณไปญี่ปุ่นดีกว่าคุณณรงค์ ผมก็ไปญี่ปุ่นใช้เวลาในการดูกิจการเขาทั้งหมดนะครับ ห้าวัน ค้นพบว่า มันมหัศจรรย์ มหัศจรรย์และมันเปลี่ยน เปลี่ยนความคิดของเราสามสิบปีในเรื่องของการผลิตรายการ ไปได้อีก step หนึ่ง เนื่องจากสิ่งที่เราไปค้นพบก็คือ logic กับ philosophy คือ ตรรกะตัวหนึ่ง concept นะครับแล้วก็ ปรัชญาการทำงาน กับการเข้าถึงผมผมสัมผัสได้ว่าตัว production ของญี่ปุ่นทุก step เนี่ย ถูกฝึกปรือจากประสบการณ์ที่สั่งสม ภาพที่ได้สิ่งที่ได้ตอบโจทย์หลายๆเรื่องนะครับเช่นในการทำโทรทัศน์เนี่ยเมื่อขายสินค้าเหมือนเมื่อกี้มีคำถามที่ถามคุณคุณกับคุณโออาชิว่า คนไทยคุ้นชินกับการสัมผัส
ค่ะ
การได้แตะต้องการได้จับอะไรก็แล้วแต่ แต่พอมันเป็นทีวีมันสัมผัสได้ด้วยตา กับหูสองสัมผัสเท่านั้นนะครับแต่ว่าสองสัมผัสนี้จะทำอย่างไรที่จะให้เกิดประสาทสัมผัสอย่างเช่นการได้ แตะต้อง
ค่ะ
การได้ลิ้มรสการได้กลิ่น อันนี้เป็นศาสตร์ของการทำการผลิตโดยเฉพาะ แล้วสิ่งที่เราได้เข้าไปในรายละเอียดแล้วพบก็คือว่าวิธีการผลิตที่เขาเรียกว่า wow shot อันนี้เป็นตัวที่ตอบประสาทสัมผัสที่เหลือทั้งสาม ปรัชญาของญี่ปุ่นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างระวังมาก ไม่ปรุงแต่งนะครับ wow shot ของเราไม่ใช่เกิดขึ้นจากการปรุงแต่ง การปรุงแต่งในที่นี้ไม่ใช่ไปการบิดเบือนของสินค้า
ค่ะ
แต่การปรุงแต่งเนี่ยบางครั้งอย่างอัญมณี นะครับใส่ filter star เข้าไปให้เกิดวาววับวิงวังซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวที่สร้างความรู้สึกคน เราใช้ turntable shot นะครับ turntable ที่ค่อยๆเคลื่อนมาปุ๊บเนี่ยเห็นในทุกๆมุมใช้เลนส์ที่เข้าไปโฟกัสให้เห็นรายละเอียดมากขึ้น แล้วเมื่อไหร่มันวิ่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกมันจะมีมีอาการวิ่งเหมือนเวลาเวลาเราเห็นอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่
ค่ะ อืม
แวบมาในในความรู้สึกอันนั้นแหละครับเป็นเป็นเรื่อง wow shot แล้วเราไม่ได้ไปปรุงแต่ง
อืม
คำว่าไม่ปรุงแต่งนี่หมายถึงว่าไปไปเปลี่ยนสีมันไปอะไรมันแล้วเมื่อไหร่ผู้บริโภคไปรับจริงๆเอ๊ะไม่ใช่อย่างนี้มันจะขัดกับหลักปรัชญาของบริษัท
ค่ะ อืม
นี่ในเรื่องของทีวีช้อปปิ้งตัวนี้เนี่ยเนื่องจากคอนเซปต์เราเป็นสด แล้วเราตั้งเป้าที่เราจะสด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นในชั่วโมงของความต่อเนื่องเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องดีไซน์ให้มันต่อเนื่องก็คือแม้กระทั่งเรื่องของการวางผลิตภัณฑ์ในแต่ละชั่วโมง การจัดวางสินค้าในแต่ละชั่วโมงที่เกิดขึ้น จะต้องมีความต่อเนื่องกันในระดับหนึ่ง หรือแม้กระทั่งช่วงสดการโยนของพิธีกรที่ทำให้เกิด ประหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับแล้วเป็นเรื่องเดียวกันอันนี้เป็นหัวใจ เราพร้อมที่จะรับรู้ในเรื่องของพฤติกรรมของผู้ชมเช่น
ค่ะ
ในช่วงเวลาที่มี call center มีตัวเลขของ call เนี่ยเข้ามาเยอะนะครับ มาเพื่อเรามีระบบที่จะ sales producer เราเรียก sales producer นะครับ ไม่ใช่ producer sales producer จะดูตัวเลขด้วย ถ้ามีตัวเลขที่วิ่งมานั่นหมายถึงว่าภาพที่ออกไปกับสิ่งที่ cast ของเราได้นำเสนอ โดนใจ และมีการโทรกลับเยอะ Sales producer เราจะติดต่อกับ cast ในฉากทันที เพื่อ build up ขึ้นเพิ่มขึ้นเฮ้ยตรงนี้ตัวนี้ใช้ได้เพิ่มอีกใส่อีก เรื่องนี้เข้ามาหรือบางครั้ง ลูกค้าอยากเห็น
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งของกระเป๋า อยากเห็นอีกด้านหนึ่งของตุ้มหู เอ่อเรียกตุ้มหูเลยต่างหู <laughs> เออหรืออีกส่วนหนึ่งของสร้อยนะครับ connect ของสร้อยตัวนี้เนี่ย เราสามารถต่อ sales producer สามารถติดต่อกับ cast แล้วกล้องดำเนินการจัดการตามที่ลูกค้าต้องการได้ ด้วยความที่เราทำรายการที่เป็นสด ใน หัวใจสำคัญคือไม่สร้างความเบื่อหน่ายให้กับผู้ชม ไม่ใช่คุณเปิดมาเมื่อไหร่คุณก็เจอกระทะ คุณเปิดมาเมื่อไหร่คุณก็เจอม็อบ คุณก็จะเปิดมาปุ๊บเนี่ยตัวนี้เป็นการหัวใจอย่างหนึ่งที่เราจะไม่ทำให้เกิดความเบื่อหน่าย
ค่ะ
เพราะว่าเราในในในญี่ปุ่นนะครับในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเขามีสินค้าอยู่ประมาณหกร้อย item ในหกร้อย item มีใหม่ทุกสัปดาห์เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าของใหม่เข้ามาเป็นสายผ่าน
ค่ะ
คนดูเนี่ย perception ของคนดูคือมีความรู้สึกว่า วันนี้ขายอะไร
อืม
ไม่ใช่เปิดมาแล้วก็เจอของเดิมเจอของเดิมวันนี้เขาจะขายอะไร
ค่ะ
พลาดไม่ได้
อื
เพราะนั้นมาพวกนั้นการติดตามของคนดูก็จะเกิดขึ้น
ม ค่ะ
Shop Channel นะครับ เป็นความร่วมมือระหว่าง สาม บริษัทใหญ่คือ Sumitomo Corporation ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน แล้วก็ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล สามปาร์ตี้ใหญ่เนี่ยผมว่าเขามีความมุ่งมั่น มีความเข้าใจนะครับ หลังจากที่ ดำเนินการไปว่า ที วีช้อปปิ้งเป็นอนาคต นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็อยากจะฝากกับคุณผู้ชมก็คือว่า ที วีช้อปปิ้ง สำหรับบ้านเราลองลบนะครับความคิดทัศนคติกับสิ่งที่เคยได้มีโอกาสสัมผัสนะครับได้เห็นแล้วเปิดใจรับ ที วีช้อปปิ้งอย่าง Shop Channel เข้าไปนะครับ แล้วคุณจะได้สัมผัสได้ด้วยตัวเองว่า ประสบการณ์การช้อปปิ้งรูปแบบใหม่ ที่จะสร้างความประทับใจภายใต้คุณภาพของสินค้านะครับคุณภาพของเอ่อ การทำงานนะครับรวมทั้ง unique ของสินค้าคือความเฉพาะเจาะจงของสินค้าเนี่ยจะสร้างความประทับใจให้กับทุกคนลองดูครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคาดหวังนะครับแล้วก็ หวังว่าถ้าท่านผู้ชมได้มีโอกาสชมลองสัมผัสสินค้าเรานะครับแล้วก็จะเห็นบริการอื่นๆของเราตามมาซึ่งเราเชื่อว่าจะสร้างความประทับใจให้ครับ
สวัสดีค่ะ เบลวันระวีเปลี่ยนไทยสงฆ์นะคะ ตอนนี้นะคะเบลก็เป็นพิธีกรค่ะอยู่ที่รายการ Shop Channel ประเทศไทยนะคะ ติดตามชมได้อยู่ที่ psi ช่อง หกสิบสอง นะคะ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยรายการ Shop Channel ของเราเนี่ยเราก็จะรวบรวมสินค้าที่เรียกว่าเป็นสินค้าดีมีคุณภาพนะคะ ทั้งในประเทศญี่ปุ่นรวมถึงทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ที่จะนำมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ช้อปปิ้งได้เลือกสรรกันนะคะ ถึงหน้าจอทีวีเลย ยังไงเนี่ยติดตามชมได้ปกติแล้วเนี่ยรายการของเราก็จะเป็นรายการสดนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็จะตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ ถึง สองทุ่มก็ถ้าอยากจะเจอเจอก็ติดตามชมแล้วก็ร่วมโทรมาสั่งซื้อสินค้าร่วมมาโทรพูดคุยกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ห้ามพลาดติดตามชมได้นะคะ ทาง psi หกสิบสอง ค่ะ กับเบลวันระวีนะคะ
สวัสดีค่ะ นุกชยารัตน์ณลำปางค่ะ คุณผู้ชมสามารถพบกับนุกได้ที่ Shop Channel ค่ะ ช่อง psi หกสิบสอง นะคะ ตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใครค่ะ เป็นสินค้าที่ส่งตรงให้คุณนะคะ ถึงบ้านเลยตั้งแต่ สิบ นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ สินค้าเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากประเทศญี่ปุ่น คุณผู้ชมคะ ยิ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ การผลิตสินค้าของเขามีการทนุถนอมนะคะ แล้วก็มีการพิถีพิถันทุกขั้นตอนจริง ๆ และที่ชื่นชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเครื่องประดับและเสื้อผ้าของเขาที่รายละเอียดเนี่ยที่แตกต่างนะคะ แล้วก็ดูสวยงามแล้วใส่นะคะ คุณผู้ชมก็ดูสวยแล้วก็ดูเป็นชาวญี่ปุ่นด้วย ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ อยากจะเจอกับนุกอย่าลืมติดตามนะคะที่ Shop Channel ที่เดียวค่ะ
สวัสดีครับ ไว้จิตรคุปฟุ้งมงคลเสถียรนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับแคสไว้ครับ ตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใคร คุณสามารถติดตามไว้ได้นะครับ ทางช่อง psi หกสิบสอง ครับ รับรองว่า Shop Channel ของเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะครับไปช้อปปิ้งในหลากหลายทุกมุมโลกเลยครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะนะครับสินค้าเราจะมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ ใครชอบทำอาหาร ใครชอบแต่งตัว ใครชอบช้อปปิ้งหรือว่าใครนะครับที่ชอบเรื่องของการดูแลผิวนะครับบำรุงผิวทาครีมแล้วมีความสุขแล้วก็ Shop Channel ของเรานะครับไว้สัญญาครับว่าแคสไว้เนี่ยแหละจะพาคุณไปเลือกสิ่งที่ดีครับ สิ่งที่เลิศและที่สำคัญต้องเก๋ไม่ซ้ำใครนะครับ ฝากติดตามด้วย Shop Channel นะครับตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใครครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับทั้งหมดของการเปิดบ้านเยือนช่อง Shop Channel นะคะเราได้รู้จักทั้งมุมมองในการที่จะทำธุรกิจโดยบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะจากประเทศญี่ปุ่นที่เขาประสบความสำเร็จมากๆเกี่ยวกับการทำช่อง Home Shopping แบบนี้นะคะเป็น number one มากว่า สิบหก ปีค่ะแล้วก็มารุกตลาดในเมืองไทยเพื่อที่จะให้นักช็อปชาวไทยของเราได้ช้อปปิ้งกันอย่างสบายใจด้วยสินค้าหลากหลายประเภทนะคะโดยเฉพาะสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะและนอกจากนั้นนะคะเราได้รู้แล้วว่าเขาทำรายการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเสิร์ฟนักช็อปทุกเพศทุกวัยและทุกช่วงเวลาค่ะที่คุณจะมีความสุขกับการช้อปปิ้งอยู่หน้าจอที่บ้านของคุณผู้ชมนะคะลำดับที่ หกสิบสอง ค่ะสำหรับจานดาวเทียมของ psi ห้ามพลาดช่องนี้นะคะ Satanswer ของเราวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะครั้งหน้าค่ะเราจะพาไปทำความรู้จักไปเปิดบ้านเยือนช่องอะไรนั้นต้องติดตามลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ